โชว์ครับโดดไหนโดดเลย
แป๊บนึงดูแมปอ่ะ
เออ
I say hostile spotted. Target spotted. Hostile spotted.
เล่นในบ้านเล่นในบ้าน ลงเยอะลงเยอะเชื่อกู
อ่า ไม่มีไม่มี
เออคอยดูเดี๋ยวแม่งก็มาจากไหนก็ไม่รู้
เนี่ยใกล้สุดตรงเนี้ย
Enemy over there.
เออใกล้สุดตรงนั้น
อ่าคนผิด
นี่ไงตามหลัง เนี่ยตามหลังอยู่นั่น เออ มันไปเมืองอื่นอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เออ
ที่ตามหลังเรา เออฮะ
Enemy spotted.
เฮ้ยดูก่อนเฮ้ยมันอยู่เมืองด้านหลัง ก๊อปมันลงบ้านแล้ว แม่งไปรีบฆ่ามัน
อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น
ไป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 ขวาไปขวาไปขวา
ดักอยู่รอดักอยู่
First blood. Good thing it's not us.
เอาเลย กูลงล่างมาแล้ว สู้ๆครับ สวยครับ เฮ้ยกูโดนบัตรฮาว อืมก๊อปช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย
มาดิไหน
บนบนบน
ก๊อปช่วยกูด้วย
กำลังไปวิ่งไปวิ่งไป
ขวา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 
ชิบหายมันอยู่ฝั่งโน้นว่ะ
เฮ้ยลืมใส่ลูกไอ้ก๊อปกูลืมใส่ลูก เอ้ยได้แล้วได้แล้ว กู
Enemy down.
นี่คือผลของการลืมใส่ลูกมึงจำไว้ไอ้ก๊อป